เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าทีมงานผมสนิทกันมากแค่ไหนด้วยการเล่าเรื่อง และนี่คือ5คนที่จะทายกันครับว่าเรื่องที่ทีมงานอีกคนนึงเล่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นเรื่องจริงก็รอดไปแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่จริง
ไม่อยู่ใกล้
เปียก โอเคดี
ในบีฟไม่มีอย่างงี้
ถ้าเกิดคิดว่าเรื่องที่เล่าเป็นเรื่องจริงให้ชูสีเขียวบนมือนี่แต่ถ้าเกิดคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงชูสีม่วง พร้อมนะครับขอเชิญทั้ง5คนรับฟังเรื่องแรกครับเชิญเลยครับน้องนัท
ชื่อเรื่อง ค้างคาวเกาะอก
ค้างคาวเกาะอก
วันนั้นตอนกลางคืนผมกับเพื่อน เดินออกจากบ้าน ไปแอบพ่อแม่เสพยา
พ่อแม่เสพยา
เอ้ย สูบยา
เสพยา
พูดได้ไหม smoke
smoking ตุ๋ย
สมัยเด็กๆสมัยที่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคึกเหิม
สมัยเด็ก ใช่คือขนอง
อยากรู้อยากลอง
ผมอยู่บ้านอ่ะไม่ชอบใส่เสื้อ แล้วผมก็เดินไป
มึงแต่งเรื่องใช่ไหมกูดูรู้เลย
แล้วผมก็เดินไปหน้าบ้านกับเพื่อนสองคนเพื่อนชื่อไว้
กับ
อาร์ตไว้เนี่ยเดินออกจากบ้านก่อนผมเดินตามไปกำลังจะออกไป smoke อยู่ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรแปะมาที่ตัว แล้วผมก็เอ้ย อะไรอะ แล้วเพื่อนผมอะช็อกไปเลย
เพราะมันคือ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ตัวเท่านี้
ก็แขนอาร์ตเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยนะทุกคนนี่ใหญ่มากนะทุกคนนี่คือใหญ่มากนะแบบ ครึ่งตัวผมนะ
อยู่ตรงนี้ ตอนนั้นผมก็ตัวใหญ่เหมือนกันแล้วแบบโป๊กอยู่ตรงนี้แล้วผมเอ้ย
แล้ว
เพื่อนมันช็อกไปเลย แล้วผมบอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ก็ค้างคาวเปล่าค้างคาวแหละค้างคาวมาเกาะที่อกนี้ตรงนี้แหละ เพื่อนบอกว่าไม่ใช่ มันคือตุ๊กแกตัวเท่านี้
แล้วเล่าเพื่ออะไรวะ
ไม่ใช่
แล้วคืออะไร
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ครับเรื่องที่อาร์ตเอามาอาร์ตเขาบอกว่าอาร์ตเนี่ยเขาเคยโดนค้างคาวเกาะที่อกแต่จริงเป็นตุ๊กแกตัวยักษ์
แต่เมื่อกี้พี่อาร์ตบอกว่าพี่อาร์ตกำลังเดินออกจากบ้านนะ
ใช่
เดินออกจากบ้านแสดงว่าไม่มีอะไรให้ตุ๊กแกมันเกาะอยู่ข้างบน
แล้วคนอะไรจะไม่รู้สึกตัว
ว่า
รู้ว่ามีอะไรเกาะอกแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรพอปัดแล้วอ่ะ
ออกมาจากในบ้านหรืออยู่ๆมันตกลงมา
ตุ๊กแกเกาะอยู่ตรงรั้ว
อ๋อคือมึงเปิดรั้ว เปิดรั้วออกมาแล้วก็ปิดคนอะไรจะไม่รู้ว่าถ้ามีอะไรมาอยู่ตรงอกวะถ้าเกิดถอดเสื้ออยู่
ฟังดิ รู้
งงไหม
ไม่งงแล้ว
โอเค
ตอบเลย
มันออก
ตอบเลย
พี่ปัดออกแล้วมันหายไปเลย
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ชูได้เลยครับ อุ้ยถ้าไม่แน่ในเคสเป็นเรื่องจริงครับ
มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะแบบกระโดดจากรั้วมาหนูเคยมีประสบการณ์อยู่มันแบบมันวุบวับ
วิวเหรอครับทำไมถึงคิดว่า
คือผมว่าถ้าตอนปัดลงไปอ่ะมันจะต้องเห็นก่อนนะเว้ยพี่มันอาจจะต้องเห็นบ้างแหละ
วิวคิดว่าพอตัวใหญ่ปุ๊บมันต้องเห็นก่อนถึงจะปัดโอเคมีเหตุผลนี่มีเหตุผลแล้วเบฟอะครับ
เป็นไปได้วะพี่คนที่แบบเดินออกจากรั้วแล้วแบบไม่มี
ก็ลองดูภาพดูสมมติเป็นตุ๊กแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไปได้
โอเคสีม่วงเลยนะครับ
โอเคเรื่องนี้เล่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงคำตอบคือ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงครับ
โอเคแล้วคนที่ตอบถูกนะครับมีแค่นายคนเดียวครับอีก4คนโดนน้ำครับ
ของพี่อาร์ตอ่ะ
ที่จริงกูตอบผิดก็เหมือนกันนะ
มาเลยครับไปอ่าน
วันนั้นครับผม
ยัง
ยกเลยยกเลย
เตรียมมา
ไม่จริงค่ะ
ไปอ่านเขาบอกพี่ว่าเขาเคยโดนดินสอ แทงที่หัว
ที่หัวเลยเหรอ
แม่ครับ
เกินไปเปล่า
แม่กับพี่เต้า
เล่า
คิดว่าเรื่องจริงไหม
ดูเป็นไปได้
ดูเป็นไปได้
มันเป็นตอนเด็กๆคือชอบเล่นกับเพื่อนไงแล้วตอนนั้นเล่นแบบนักรบอัศวินกัน เล่นกันตอนแรกก็ไม้บรรทัดเล่นต่อยอะไรปกติเล็กๆสักพักอะเพื่อนหยิบดินสอเป็นไส้พี่เคยเห็นปะเพื่อนมันก็แบบหยิบขึ้นมาปุ๊บมันก็แทงปุ๊บเข้าตรงนี้เลย
กลางหัว
กลางเลย
ไหนดูแผล
มันกูหาแล้วเมื่อกี้มันไม่เจอ
หาแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ยกคำตอบได้เลยครับ เราเริ่มที่คนที่แตกต่างกันแล้วกันเพราะหนึ่งคิดว่าไม่จริงครับ
เพราะว่าหนูเคยโดนเหมือนกันดินสอแทงแต่เป็นดินสอกดแล้วมันก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้แบบมันไม่หายมันไม่หายไปมันอาจจะเป็นไปได้ที่ไม่เอาออกแต่ว่าไอ้ดินสอเปลี่ยนไส้เนี่ยไส้มันใหญ่มากมันต้องเป็นไส้ใหม่เท่านั้นถึงจะแทงลง
โอเคพี่
เลยคิดว่าปลอมค่ะ
แล้วทำไมถึงคนที่หนึ่งคิดว่าจริงครับ
เด็กเล่นแรงครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ที่ยังอยู่ในหัวไหมนี่ไม่รู้อาจจะหลับแล้วกระเด็นออกไปก็ได้
เหมือนบีบสิวเหรอ
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าแบบเขาอาจจะแบบแกะโดยไม่รู้ตัว
ใช่อาจจะนอนพลิก
หลุดพลิก
และวิวอ่ะ
ผมก็เคยเล่นอย่างเงี้ยแหละโมโหแล้วผมก็กระแทก
อ้าว ไอ้นี่แหละ
อ๋ออันนี้คืออุ้มเหรอ
สี่คนคิดว่าจริงอีกหนึ่งคนคิดว่าไม่จริงและคำตอบของข้อนี้ก็คือ
จริงครับผม
จริงครับผม
อ้าวจบแล้ว
อ้าวแล้วมันหายไปได้ยังไงมันต้องมีรอยนะ
ผมก็ไม่รู้
อันนี้ในฝันหรือเปล่า
จริงๆมีถามเพื่อนแบบได้ทุกระดับ
น่าจะแกะออก
บอกก่อนจะหาว่าไม่เท่าเทียมจริงๆเนี่ยอยากผลักแนนลงแต่ว่า แนนมีประจำเดือนเพราะฉะนั้นก็ไปส่งลงทั้งตัว แทงถึงตัวได้
มันลง
โอเคขอเชิญคนที่3ครับ
เข้าใจ
เรื่องชื่อว่าอะไรครับ
ชิงช่องหน้าประตูบ้าน
เคยชิงช่องหน้าประตูบ้าน
คือวันนั้นอะไปเที่ยวกับเพื่อนมาแล้วขากลับมาปวดฉี่พอมาถึงเนี้ยประตูเนี้ยมันดันล็อกและหนูปีนไม่ได้วันนั้นเป็นเมนไอ้ฟ้าไม่รับโทรศัพท์แล้วปวดฉี่ซะด้วยช่วยไม่ได้ก็ฉี่ตรงนั้นเลยเลยโทรเรียกคนนั้นแล้วคนนั้นก็แบบมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปฉี่
ไอ้ลงไปครับอันนั้นคืองานเปียกไหม
เช่นสงกราน
ไม่เปียก
ไม่เปียกไม่เปียกงานเปียกอยู่ ไปด้วยกัน
โอเคคือก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะชิงช่องหรอกแต่ว่า
มันไม่ไหว
มันทนไม่ไหวมันเลยเล็ดออกมาครึ่งทางแล้วพอเล็ดจากครึ่งทางปุ๊บมันกำลังเดินทางอยู่จะถึงเป้าหมายและไอ้คนนั้นเปิดประตู
ไอ้คนนั้นเปิดประตู
ไอ้คนนั้นเปิดประตูพอดีพอวันนั้นเปิดประตูแบมก็เลยเด็ดทิ้งแล้วก็วิ่งขึ้นไปทำในห้องน้ำต่อ อ่ะนี่คือทั้งหมด
โอเคได้คำตอบ
โอเค3 2 1ชูคำตอบได้เลยครับ 3 คนคิดว่าจริงอีก2 คนคิดว่าไม่จริงแบมเคยชิงช่องแตก หน้าประตูบ้านกูคำตอบเรื่องนี้คือ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ
ไม่
ไปได้
เพราะผมมาอยู่กับแบมมานานเว้ยแบมอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นคนรักสะอาดมาก
ๆแล้วก็ถ้าเกิดเป็นงานเปียกแบบที่เบฟบอกงานเปียกคืองานสงกรานต์อันนั้นแอบเข้าใจได้ผมก็ทำประจำ
แล้วพี่เป็ดก็แค่น้ำมาละ
แม่งอากาศสงกรานต์เทศไทยร้อนจังวะ
ล้างเหรอ
เรื่องที่4ครับเรื่องของปีใหม่เรื่องอะไร
เมาครับ
แล้วไง
กูยกเลยนะ
แก้ผ้าเมาแล้วแก้ผ้าใช่ไหมเมาแบบเมามาก แล้วก็ถอดเสื้อผ้าไป
ว้าวไม่ธรรมดา
วันนั้นผมไปกินเหล้ากับเพื่อนนะพี่ผมกินไป7 ขวดเพื่อนผมก็เลยหาผมไปส่งที่ห้องพอมันไม่รู้ว่าห้องผมอยู่ไหนมันก็เลยส่งผมที่เคาน์เตอร์ตื่นเช้าขึ้นมาผมเหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วผมก็คิดว่าผมเมาแล้วผมก็ถอดเองแล้วผมก็เหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว
แล้วเพื่อนคือเพื่อนที่ไหนทำไมเพื่อนถึงไม่สนิท
เพื่อนไม่ได้สนิทขนาดนั้นเพราะว่าตอนนั้นเป็นเหมือนแบบปีหนึ่งเข้ามาใหม่ครับ
แล้วตอนตื่นมาเนี่ยเสื้อผ้าที่เราหายไปเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่ที่พื้นเลยพี่กองอยู่ข้าง
ข้าง
แล้วพอตื่นมามีคนไหม
มีแค่พนักงานที่มาเคาะบอกว่าตื่นได้แล้วน้องเพราะว่าต้องขึ้นห้อง 6-7 โมงครับ
แล้วกลับห้องไปกี่โมง
กลับห้องก็ขึ้นไปเลยพี่ผมก็รีบใส่ผมก็รีบขึ้นไป
ก็ดูตอบกระฉับกระเฉงนะพูดยากอยู่นะถามปุ๊บก็ตอบปั๊บนะพูดยากนะทั้ง5 คนมีคำตอบในใจครับ
ครับผม
โอเคถ้ามีแล้ว3 2 1ชูคำตอบได้เลยครับ โอ้3 คนคิดว่าเรื่องจริงแต่อีก2 คนคิดว่าเรื่องโกหกและเรื่องที่ปีใหม่เล่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง
จริงครับพี่
เป็นเรื่องจริงครับพี่
ว้าวต้องเชิญเลยครับ เรื่องอะไร
เรื่อง ตามองตา
น้องแบทก็บอกว่าแบทเคย เจอตัวเงินตัวทองมองตากัน ไม่พอ มองตาปุ๊บแม่งลุกขึ้นมาสองขาแล้ววิ่งไล่
แบทมึงเผลอเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาลองฟังเรื่องกันดีกว่าว่าเรื่องเป็นยังไงโอเคแบทเล่าเลยครับ
เป็นช่วงม.ต้นครับแล้วแบบปกติชอบตกปลากับเพื่อน แล้ววันนั้นอะไปกับเพื่อนไปนั่งตกปลาที่หลังบ้านผมก็นั่งตกปลาสักแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงแคลบแคลบก็ยังไม่สนใจตกปลาต่อ
เสียงไงเสียงไงนะ
แคลบ
แคลบ
รายละเอียด detail มาได้
ก็เลยหันไปดูเป็นตัวเงินตัวทองแล้วมันก็แบบ หันมา ผมก็ อะไรตามองตา
มองตา
สบตาแป๊บนึงมันลุกขึ้นมายืนอย่างเงี้ยแล้วก็ เงี้ย ผมวิ่งเลยพี่
เดินสองขาวิ่งเร็วแค่ไหนตอนนั้น
เร็วอ่ะพี่ไม่ได้สนอะไร
วิ่งสุดชีวิต
ใช่
แบทแบบโยนแล้วกูวิ่งเลย
ใช่เบ็ดไม่สนแหละวิ่งก่อนปลาติดไม่ติดไม่สนแหละ
มีอะไรสงสัยมีอะไรไหมครับไม่มีนะมีคำตอบในใจกันทุกคนแล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ชูคำตอบครับ โอ้ สองคนคิดว่าจริง อีกสามคนคิดว่าโกหกเบฟทำไมถึงคิดว่าไม่จริง
ทุกเรื่องเนี่ยดูสอดคล้องกันหมด แต่พอเรื่องยืนแล้ววิ่งเนี่ยแอบคิดแบบพี่เป็ด มันยาก เพราะว่าไอ้ทุกคนเคยเห็นรูปในเน็ตไหมที่มันกอดกันอะ
อ่า
เออใช่
กอดกันอะมี
มันเป็นไปได้ แต่เข้าใจว่าน้องอะตัวมันใหญ่ มันไม่มี
อ้าวไอ้วิวตัวใหญ่ยังยืนสองขาได้เลยอ๋อ
หนูคิดแบบพี่เบฟแบบว่ามันไม่น่า
วิ่งมันเวอร์เกินไป
มันไม่น่าวิ่งได้สองขา
และคำตอบของเรื่องนี้นะครับ เคยโดนตัวเงินตัวทองวิ่งไล่ เรื่องนี้เป็นเรื่อง
หลอกครับ
หลอกครับ
โอ้ใครตอบผิดออกมา
น้องมึงได้ยังไง
ต่อไปเรื่องที่ 6 ครับขอเชิญน้องคนนั้นหน่อยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 6 เรื่องของน้องคนนั้นนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตยังโอมไปกับผู้หญิง และสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถไฟชนกัน แต่รถไฟคันนั้นไม่ใช่ของมันสึกเป็นของผู้หญิง
ตอบเลยผมตอบเลย
ตอบเลย
เดี๋ยวผมตอบเลยได้ไหม
เอาง่ายๆผู้หญิงอะผู้หญิงอะพอไปถึงงานปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งมาเอ้าใครอะปกติไอเบสเนี่ยผู้หญิงจะเจอผู้หญิงสองคนแต่เนี่ยผู้หญิงอะเจอผู้ชายสองคนคือคนนั้นกับคนนั้น
เล่าก่อนเล่าก่อน
อ่ะเล่า
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาวันเสาร์ไปคอนโดคอนโดนึงไปถึงปุ๊บผมก็ทักหาเขาว่าถึงแล้วนะ ผมพิงไปปุ๊บเขาตกใจเขาบอกฮะแบบ feel ประมาณแบบทำไมรีบมาจังแล้วให้ผมไปรอที่เซเว่นผมไม่ฟังผมจะไปรอหน้าคอนโดเลยอยู่หน้าเนี้ยปุ๊บลงมาก็เจอ
อยากเจอหน้าไวๆ
อยากเจอหน้าไวๆเขาบอกว่าทำไมไม่ฟังกันบ้าง แล้วผมก็จู่ๆก็มีแบบผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาครับผมใช่พี่คนนั้นหรือเปล่า ผมก็นึกว่าเอ้ย FC แน่เลยอาจจะมาขอถ่ายรูปปุ๊บผมเป็นแฟนคนนี้นะ แบบพี่เป็นอะไรกับเขาผมแบบอึ้งเลยทำอะไรไม่ถูก ผมก็เคลียร์กับเขาผู้ชาย2 ต่อ 2แต่เคลียร์ปกติเคลียร์แบบ feel ประมาณแบบ
จบกันด้วยดี
เป็นเพื่อนกันผมอะรอเขาลงมาแล้วให้เขากลับไป ผมเคลียร์เขาแบบซัดกันแบบว่า
ซัด
คุยเคลียร์กันมีปัญหาแบบหนักมาก
ทำไมทำอย่างนี้
นู่นนี่นั่นเพราะว่าให้ใจไปเยอะมาก
3 2 1 ชูตอบได้เลยครับ โอ้คิดว่าเรื่องจริงหมด และเรื่องของคุณนันเรื่องนี้เป็นเรื่อง
จริงครับ
เรื่องจริงครับ
อาบน้ำล้างบาปหน่อยน้องล้างบาปหน่อยล้างซวยแล้วเปียกกูด้วย
คนที่ 7ครับเฮ้ยไอ้ซันเอ้ยผมฟังใหม่เปียกได้ไหม
อะไรนะพี่เขาทีฟังหนมครกอยู่
อ๋อโอเคโอเค เรื่องของชายคนเนี้ยเขาบอกมาว่าเขาเคยโดนปืนยิงปัง
อยากฟังอยากฟังครับ
มันเกิดตอนประมาณป .6 พี่ป .6 เนี่ยแบบวัยเด็กกำลังแบบหัวเลี้ยวหัวต่อ อยู่บ้านดีๆ เพื่อนเดินมาหน้าบ้าน เฮ้ยซันเพื่อนเรามีของใหม่มาโชว์ว่ะ
เพื่อนนี่ใช่ไปอันไหม
ใช่ตอนนั้นยังไม่เจอกัน
อันน่าจะยังโดนดินสอเจาะ
เดินมาปุ๊บเฮ้ยเรามีของใหม่มาโชว์ว่ะเพื่อนสนใจไปเล่นด้วยกันเปล่าเฮ้ยเพื่อนหยิบมาปุ๊บหุ้ยอาก้า
AK47
นะฮะบอกก่อนปืนอัดลมปืนอัดลม ก็กระบอกไปเลยเราก็ไปเล่นกันปุ๊บเพื่อนบอกเฮ้ยอยากลองความแม่นว่ะเฮ้ยเรายิงใบไม้แข่งกันเปล่าใครจะแม่นกว่ากันเพื่อนก็ซัดไปปุ๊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 ระเบิดขวด
ปุ๊ระเบิดขวด
ไม่เกี่ยวกันพี่ผมพูดไปเรื่อย
ปุ๊บะเลย
เพื่อนยิงไปแล้วปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมึงแม่งยิงไม่แม่นเลยว่ะเพื่อนอยากลองมากขอเล่นบ้างได้ปะถ้าเกิดแบบไม่ให้กูเล่นนี่กูงอนนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบว่าเอ้ยงอนอะไรกูขอเล่นต่ออีกแป๊บเดียวเองเนี่ยสักพักหนึ่งทะเลาะกันผมบอกว่าอังกูไม่เล่นละกูกลับบ้าน เพื่อนสักพักหนึ่งเพื่อนหันมามึงกลับกูยิงเอาดิ
กูยิงเอาดิ
พูดงี้เลย แบบโหขนลุกสู้เนี่ยเล่าแล้วขนลุกสู้เลย
ปวดขี้เหรอ
ด้วยความเราห้าวไงพี่เราเด็กแบบเอามึงกล้าปะล่ะมึงแน่จริงมึงยิงมามึงยิงมา
เพื่อนก็เลย
ขี้พี่ขี้พี่ขี้พี่
ขี้พี่
ขี้อะไรวะ
จากนั้นเพื่อนก็เอาเลยพี่จ่อมาปุ๊บปุ๊ปุ๊เข้าตาขวาเลยโป๊ะแตก
ตาขวามึงเหรอ
นี่รอยยังอยู่เลยพี่รอยตรงนี้ตรงนี้
เหตุการณ์เกิดที่ไหนนะเหตุการณ์
หน้าบ้านพี่แต่ว่าตอนยิงกันนะไปยิงแบบในป่าหน้าบ้าน
โอเคถ้ามีแล้ว3 2 1ชูได้เลยครับ ฮึบ ว้าว
ทำไมพวกคุณไม่เชื่อผม
3คนเชื่ออีก2คนไม่เชื่อ
หนูคิดว่ามันเป็นระยะที่ใกล้มาก
ใกล้จริง
ตาอาจจะบอดได้
มันไม่โดนตามันโดนตรงนี้นี่ที่มันแตกนี่
เรื่องนี้เป็นเรื่อง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
เฮ้ย
ว้าว ว้าวเหรอ
ด้วยความป.6 เด็กก็จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรทำ
จริงต่อให้เพื่อนจะยิงอ่ะเพื่อนก็จะไม่ยิงเข้าหน้าอย่างน้อยเพื่อนก็ต้องแบบเล็งตัว
ใครอยากกล้านี่วิ่งชนประตูโง่
เหมือนกูเลยพ่อกูโง่ ต่อไปเรื่องที่แปลกกันใช่ไหมครับ
ไอ้นี่โกหกเอง
เรื่องของน้องไอนางคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งและเขารักมากแล้วเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาถอดถุงเท้า
ถอดถุงเท้า
เอาน้ำใส่ในถุงเท้า แล้วก็กินน้ำร่วมสาบานกัน
จิตใจทำด้วยอะไร
หน้าตามึงไม่ได้
ไม่อยากพูดเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังเรื่องของน้องอายกันดีกว่าเชิญเลยครับน้องอายครับ
ตอนนั้นน่ะน่าจะประมาณม.2 แล้วก็จะมีจริงๆเป็นแก๊งเพื่อนๆนั่นแหละแก๊งเพื่อนๆภาพว่าง ก็นั่งเล่นกันปกติในนี้ก็คุยจิปาถะแล้วก็มีน้ำแก้วหนึ่งก็แบ่งกันกินแล้วเนี้ยจำไม่ได้ว่ามีใครสักคนนี่แหละคือขนองหยิบถุงเท้า คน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 แล้วก็เอาถุงเท้าออกแบบเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเปล่าใครกล้ากินบ้างอะไร
แล้วกินไหม
ทั้งวงเลย
เพื่อนกี่คน
ประมาณ13คน
อร่อย
แล้วถุงเท้านั่นเป็นของใคร
เพื่อนในกลุ่ม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหมดเลย
น้ำที่กินเป็นน้ำอะไร
น้ำแดง
สัตว์ดีวะ
โอ้
ยยังมีรสชาติกินไปเยอะไหม
คนละอึกสองอึก
รสชาติเป็นไง
ก็น้ำแดง
ถุงเท้าไอ้สัตว์ไม่ได้บอกชูรสถามเยอะจัง
อ้าวบางทีมันแบบ
อาจจะมีรสชาติเค็มเหรอ เกมตอบในใจยังครับโอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ชูตอบได้เลยครับ ว้าวทำไมคิดว่าไม่จริง
ตอนแรกอะใจอะเชื่อเพราะว่ากูก็ทำอะไรแบบอย่างเงี้ยที่แบบว่าแบบสาบานกันไม่เป็นเพื่อนกันตลอดไปไม่มีอะไรทำไอ้พวกมึง
แล้วเพื่อนคนนั้น
สาบานกัน
เอากลับบ้านยังไงอะ
ก็ไม่ใส่ไม่ใส่
สำหรับเรื่อง กินน้ำร่วมสาบานด้วยถุงเท้าสรุปเป็นเรื่องอะไรครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
กินไปได้ไงวะ
คือตอนแรกกูว่าหน้ามึงไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่คิดไปคิดมาก็ได้ทำ
เอาเลยครับเอาเลยครับ โอเคเชิญคนที่9เลยครับ
อ่ะอันนี้ดูง่าย
ยกเลย
อ้าวเล่าดีๆนะ โกหกมาจับบอกเลย
เขาบอกว่าเขาเคยขับรถกับเพื่อน ตาย
ตาย
เกือบตายแต่ยังยิ้ม
ผ่านมาแล้วไง
เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเขาก่อนรอค่อยตัดสินอ่ะเล่าเลยครับ
วันนั้นขับรถไปขึ้นเขากับเพื่อนไปด้วยกัน6คนแล้วอยู่เพื่อนข้างๆอ่ะแม่งเหมือนเห็นอะไรสักอย่างเว้ยแม่งแบบปิดรถ แบบหักหลบอ่ะแล้วเหมือนรถแม่งเสียหลักแม่งหมุน
หมุนติ้วติ้วติ้วเลย
ไม่ครับแค่แบบพลิกแบบอย่างเงี้ย
จากหน้าไปหลัง
ปึกแม่งไปหยุดเว้ย แล้วทีเนี้ยแบบรถแม่งแบบเกือบตก
เกือบตก
คืออยู่ริมผาแล้วไอเราข้างหน้าก็ยังแบบยังไม่เป็นไรยังอยู่ในรถไอ้เหี้ยเป็นไรเพราะว่ารีบลงจากรถก่อนแต่เพื่อนข้างหลังอะหายเพื่อนข้างหลังสองคนหายก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยมันตกไปปะวะท้ายสุดแล้วอะอ๋อไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างล่างแม่งค่อยๆเดินขึ้นมาตรงถนนนะคือมันโดดออกจากหลังรถทัน แล้วเพื่อนคนนึงแม่งมาโม้อยู่ว่าแบบว่ากูโดดออกแล้วกูเกาะต้นไม้อย่างนี้เลย
เล่าเหมือนตอนขายคอนเทนต์เลย แล้วเพื่อนคือนั่งหลังกระบะเหรอ
ใช่สองคน
แล้วทำไมเพื่อนถึงไม่นั่งหลังกระบะทำไมเพื่อนไม่นั่ง
มันบอกกินลมชมวิวอะไรสักอย่าง แค่นั้นเลย
เพื่อนบอกหรือคิดเอง
มันบอกนั่งกินลมชมวิว แต่เรื่องเนี้ยนานแล้ว
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ชูคำตอบครับ ว้าวเรื่องของน้องกัปตันนะครับเคยขึ้นเขาแล้วรถเสียหลักเกือบตายเรื่องนี้เป็นเรื่อง
จริงครับ
จริงครับ
ไป
และต่อไปครับเป็นเรื่องที่10เรื่องของคนที่ไม่ค่อยได้มาเล่าเท่าไหร่ขอเชิญน้องเดย์หน่อยครับ
ว้าว จริงจริงคนนี้
มาไหวด้วย อันนี้
いらっしゃいませ
เรื่องนี้เรื่องอะไรโดนอะไรมาเดย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย เคย โดนปืน แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนซันซันอะปืนอัดลมแต่เนี่ย ปืนจริงๆๆปืนนี่แบบจริงๆจ่อหัว
ปืนจริง
จ่อแบบ
ก็ไม่ขนาดนั้นนี่
เอ้า
จอแล้วจอ
พี่เป็ดนี่ตัวแต่งเรื่อง
ขอย้อนไปตอนประมาณปวชครับประมาณ5 โมงครับเลิกเรียนแล้วกำลังกลับบ้านมาอยู่ป้ายรถเมล์รอรถผมก็ยืนรอรถปกติแต่ตามเด็กภาษาตอนนั้นอะ
เลิกเรียนอะรอรถ
เฉยๆอยู่ดีมีมอไซค์พี่นั่งมา2คนใส่หมวกเต็มใบมาเลยดิกกี้เชื่อเฟิร์สออกมา
ฮึบ
แล้วมันก็อยู่อย่างนี้เลยแล้วผมก็เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจน้อยจัง
ใช่ผมไม่อยากขยับเยอะไงไม่ตอนจริงมันไม่ได้ตกใจขนาดนั้นตอนจริงว่า ก็ช็อกอ่ะ
สะดุ้งเขาเรียกสะดุ้งแบบ มันแล้วมันคิดอะไรไม่ออก
เราไม่หยดยิงจริง
ยิงเหรอ
ไม่มีลูก
ไม่มีลูก
ไอ้เหี้ย พอยิงเสร็จมันก็ขับไปเลย
แล้วมันหัวเราะไหม
ผมไม่เห็นมันใส่
ในหมวก
เต็มใบ
แล้วสุดท้ายไปเล่าให้ใครฟังไหม หรือว่าที่นี่ครั้งแรก
เราที่บ้านเรา
ที่นี่ครั้งแรกเหรอ
เพื่อนก็ไม่เล่า
เราให้พ่อให้แม่ฟังไหม
ไม่เล่า
เล่าให้เพื่อนฟังไหม
ไม่ถ้าเกิดเล่าก็เป็นห่วงไง
ไม่แบบเล่าให้เพื่อนไงวันนั้นกูเจอใคร
ไม่เอาเล่าก็โดนเดี๋ยวเพื่อนมันไปเอาคืนอ่ะดิ
แล้วมึงรู้มึงจะเอาคืนมึงรู้เหรอใคร
ก็ไม่รู้ไงพี่ก็เลยไม่เล่าให้เพื่อนฟัง
อ้าวเดี๋ยวเอาคืนไง ว้าว
ตบมือที่ตัวเอง
ใช่เหรอและเรื่องสุดท้ายเรื่องของเดย์นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง
โกหกครับ
โกหกครับ
ไหนล่ะ คือมันมีความเขาคงจริงเพราะว่าทุกวันนี้พี่เดย์ใช้ชีวิตแบบเฮ้ยมึงเอาตีนหลบไปดิ
จากการทดสอบวันนี้นะครับว่าทั้ง5คนนี้รู้จักเพื่อนๆของเขาดีแค่ไหน
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบเพราะว่าคนเราเยอะขึ้นเราก็แบบ
แต่หนูว่าตอบได้เยอะอยู่
ตอบได้น้อย
เยอะ
ได้เท่าไหร่
เรื่องไง
แล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้เมื่อมาเจอกันในช่วงเวลาพ่อลาไปก่อนเดี๋ยว หลังจากนี้นะไปทำความรู้จักทุกคนให้เยอะเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปยืนบนหน้าผาดีกว่า เราไปขึ้นบนที่จำดีกว่า ตอบผิดปุ๊บลง ตอบผิดลง
งั้นมีพี่เป็ดด้วย
คัด
อนันเป็ด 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 อนันเป็ด